สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับ manometer manometer คือเครื่องวัดความดันแบบง่าย อุปกรณ์มีดังนี้ 1. สายยาง 2. น้ำสี 3. เมจิก 4. ลูกโป่ง ขั้นตอนต่อไปในการทดลองนำน้ำเทใส่ลงไปในสายยาง แล้วเขย่าให้น้ำทั้งสองฝั่งเท่ากัน จากนั้นวัดปริมาณ โดยใช้เมจิกขีดเอาไว้ และนำลูกโป่งครอบไว้ในอีกฝั่งหนึ่งของสายยาง
เป่า เป่าไม่ได้
เป่าลูกโป่งไม่เป็นหยุดไว้ก่อนหยุดก่อน
เป่าลูกโป่ง
จากนั้นนำลูกโป่งครอบไว้ในอีกสายยางอีกฝั่งหนึ่ง แล้วสังเกตได้ว่าน้ำมีการเคลื่อนที่ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากนั้นก็ใช้เมจิกวัดอีกทีว่าน้ำเคลื่อนที่ได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วเรามาวัดดูกันว่าน้ำเคลื่อนที่ไปทั้งหมดกี่เซนติเมตร
25
สังเกตได้ว่าน้ำเคลื่อนที่ได้ประมาณ 25 เซนติเมตร
ไม่ซัดอ่ะ
อ้าวน้าของพี่
ค่ะ จากสูตรนะคะ P เท่ากับ D H G เราจะเริ่มการแทนค่าก่อนค่ะ D คือความหนาแน่น มีค่าเท่ากับ 1 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร คูณความสูงที่เราหาได้คือ 25 เซนติเมตร แล้วก็คูณ G นะคะก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกคือ 10 เมตร per sec ค่ะ เราจะเริ่มการเปลี่ยนหน่วยนะคะ 1 กรัม คูณ 1 กิโลกรัม ส่วนด้วย 1,000 กรัมค่ะ แล้วก็ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณด้วยลูกบาศก์เมตร ส่วนด้วย 100 ยกกำลัง 3 ลูกบาศก์เซนติเมตร คูณกับ 25 เซนติเมตร เราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรนะคะ ก็คือคูณ 1 เมตร ส่วนด้วย 100 เซนติเมตร แล้วก็คูณด้วย 10 เมตร per sec ค่ะ เมื่อเราตัดหน่วยออก กรัมตัดกรัม ลูกบาศก์เซนติเมตรตัดลูกบาศก์เซนติเมตร เซนติเมตรตัดเซนติเมตรนะคะ จะได้ออกมาเป็น 1 ส่วน 1,000 คูณ 25 ส่วน 100 คูณ 10 คูณ 100 ยกกำลัง 3 ก็คือหารอยู่เปลี่ยนมาเป็นคูณ แล้วก็หน่วยที่เหลือนะคะ ก็คือเหลือเมตรคูณเมตร คูณกิโลกรัม ส่วนด้วยเมตรยกกำลัง 3 คูณ h ยกกำลัง 2 เมื่อเราใช้เครื่องคิดเลขคิดแล้วนะคะ มันจะออกมาเป็น 2,500 กิโลกรัม เมตร per sec หรือ 2,500 นิวตันเมตร ทีนี้เมื่อเราการทดลองมันมีต้องใช้ความดันอากาศ ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลปาสคาลนะคะ เราต้องทำหน่วยเป็นกิโลปาสคาลก่อนก็คือเป็น 2.5 กิโลปาสคาล เราต้องบวกเพิ่มไป 101.325 กิโลปาสคาล เมื่อเราบวกแล้วจะได้ค่าออกมาเป็น 103.825 กิโลปาสคาล นี่คือความดันที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นค่ะคำตอบ
อยากเปิดรูนะ